สวัสดีครับ บ้านไหนนะครับที่มีจิ้งจกเยอะนะครับไล่เท่าไหร่ก็ไม่ไปนะครับรู้สึกว่ากวนจิตกวนใจเหลือเกินนะครับ วันนี้ผมจึงมาแนะนำวิธีการทำกับดักจิ้งจกครับอุปกรณ์ก็มีไม่กี่อย่างครับขวดน้ำดื่มนะครับสกอตเทปใสเนาะแล้วก็ กรวยของปีโป้แล้วก็คัตเตอร์นะครับ วิธีการนะครับเราก็ทำการ ใช้คัตเตอร์ตัดขวดนะครับแบ่งครึ่งแบบนี้นะครับ ตัดแล้วนะครับเราก็จะได้ขวดนะครับแบ่งครึ่งแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการ สวมแบบนี้เนาะนะครับ นี่ กรวยของปีโป้นะครับเราก็ทำการตัดตรงปลายนิดนึงนะครับ นี่ จากนั้นนะครับใช้กรรไกรนะครับตัด เปลี่ยนแฉกๆแบบนี้นะครับ ค่อยๆตัดนะครับแกะพอประมาณนะครับ จากนั้นครับเราก็จะได้กรวยปีโป้นะครับที่เป็นเอาไว้สำหรับให้จิ้งจกเดินผ่านนะครับนะ จิ้งจกจะผ่านได้ทางเดียวนะครับแล้วก็จะย้อนกลับไม่ได้นะครับ จากนั้นครับก็เอาขวดด้านที่เป็นปากนะครับที่สวมกับกรวยปีโป้นะครับ คว่ำลงไปที่ ส่วนของขวดด้านล่างนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้ เทปใสนะครับพันรอบขวด ให้ติดกันเลยนะครับ พันให้รอบๆนะครับให้ขวดเชื่อมติดกันแบบนี้เลยนะครับ เราก็จะได้กับดักจิ้งจกนะครับ สำหรับเหยื่อล่อนะครับเราผมก็แนะนำให้ใช้พวกขนมที่มีกลิ่นหอมๆนะครับอย่างเช่นพวกขนมครกเป็นต้นนะครับ หวังว่าไอเดียนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับลองนำไปทำกันดูนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมขอบคุณครับ